เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
สนุกสนานครับก็พวกเรามากันกี่คนเนี่ยหกคน
มาหกคนเลย
ครับผมก็สนุกสนานตั้งแต่แต่งตัวข้างบนแล้วนะครับก็ลงมาปุ๊บก็มีเกมให้เล่นนะครับผมก็สำหรับแคมเปญของ
ครับ ครับ
Big C
ใช่ครับผมมหกรรมนะลดกัน
ครับผม
ทั่วโลก
กันรอบโลก
อ่าลดกันรอบโลก
อ่าครับผมก็สามารถเล่นเกมตรงนี้ได้แล้วก็
ได้ชิง
สามารถ
ลุ้นลุ้นไป
ไป ไป
ต่างประเทศ
ลุ้นไปเมืองต่างประเทศด้วยครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ผม ครับ
อืม
อย่างของของปูเป็นอะไรประเทศ
อย่างเช่น
อ๋อเป็นฝรั่งเศสค่ะ
ครับผมอ๋อเป็นแอฟริกาครับ
ฝรั่งเศส
ของพวกเราก็เป็นอเมริกันเนาะใช่เป็นคาวบอย
อเมริกันครับผม ญาญ่าณเดชน์ครับ
คาวบอยเป็นญี่ปุ่นครับผมอ่าใครอยากไปเที่ยวไหนก็มาซื้อกันเยอะๆนะ
เป็นญี่ปุ่น
ซื้อของกันเยอะๆใช่
ของลดราคา อ่าลดราคาอยู่แล้วนะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยวต่างประเทศกันอีก
ครับ
นะฮะบิ๊กซีเลี้ยงครับผมทุกมื้อนะฮะที่พักฟรีนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยฮะ
จริงเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
พูดไปแล้วล่ะไปต่อ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศเรา
ใช่ครับ
ญาญ่ากับณเดชน์อยู่บิ๊กซีพระราม
อ่ะ
พระรามสองครับผม
สี่
พระรามไหน
สี่
พระรามสี่พระรามสี่
พระรามอา
พระรามสี่พระรามสี่
ครับผม ผมกับน้องย่าอยู่
ปล่อยไก่เลย
พระรามสี่ค่ะ
บิ๊กซีพระรามสี่นะครับผม
ของหมากกับคิมเบอร์ลี่นะครับเอ่อหลายจังหวัดเลยก็อย่างเช่นระยองพัทยานครสวรรค์เชียงใหม่ภูเก็ต
เรา ไปหลายจังหวัดเลยเนาะ ภูเก็ต โอ้เยอะมาก
เยอะเยอะมากเยอะมาก
ระนองระยองระยา
ใช่ค่ะ
ระนองระยองยาอ่ะสำหรับพี่ปูครับ
ปูผมก็จะเป็น
ก็ กับขอนแก่น
ใช่ครับผมก็จะเจอกันได้ที่นั่น
โอ้บ้านผมครับบ้านผม
ครับผม
เขารู้ไปหมดแล้ว
<laughs>
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ทั้ง สี่ ภาค กลาง เหนือใต้ และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น